เปิดโลกรับข่าวสาร
กลับมาแล้วค่ะสำหรับครอบครัวข่าวเด็กช่วงที่ 2 ค่ะ ปันกับชิโกะคะมีใครเล่นสมาร์ทโฟนนานไหมคะ หรือว่าใช้เวลาเท่าไหร่คะ
ของน้องชิโกะแม่เขาก็จะกำหนดเวลาไว้ให้น้องชิโกะค่ะ
ค่ะ
อ๋อส่วนของปังนะครับก็ประมาณ 1-2 ชั่วโมงครับ
หลาย ๆ คนที่ติดสมาร์ทโฟนนะคะ ต้องเปิดต้องปิดตลอดเวลาเลยนะคะและขณะตอนนอนค่ะยังต้องคว้าโทรศัพท์มือถือมาเปิดดูอีกนะคะ แต่เพื่อนๆรู้ไหมคะ ถ้าเราปิดไฟแล้วเล่นสมาร์ทโฟน อาจจะทำให้เราเสี่ยงตาบอดโดยไม่รู้ตัวเลยนะคะ กระทรวงสาธารณสุขได้ออกมาเตือนประชาชนที่ชอบปิดไฟ เล่นคอมพิวเตอร์ดูทีวี เล่นแท็บเล็ตและสมาร์ทโฟน อาจจะทำให้เกิดโรคเทคโนโลยีซินโดรมได้ ซึ่งโรคดังกล่าวจะทำให้ผู้ใช้งานมีความเครียด เพราะจะต้องเพ่งสายตาไปที่จอ ส่งผลให้ความดันในลูกตาสูง เสี่ยงต่อการเป็นโรคต้อหิน และอาจจะถึงขั้นตาบอดได้เลยทีเดียว ทั้งนี้ได้มีการเปิดเผยข้อมูลที่ผู้ป่วยเป็นโรคต้อหิน ที่เป็นสาเหตุอันดับ 2 ที่ทำให้ตาบอด รองจากโรคต้อกระจกว่าในประเทศไทย พบผู้ที่เป็นโรคต้อหินนี้แล้วไปกว่า 10,000 ราย และกำลังจะมีจำนวนของผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้เพิ่มมากขึ้น ซึ่งสาเหตุหลักๆ ก็มาจากการจ้องหน้าจอเป็นเวลานานๆ และเล่นอยู่ในที่ที่มีแสงน้อยค่ะ
ส่วนข้อแนะนำสำหรับวิธีการใช้อุปกรณ์ให้ปลอดภัย คือให้เปิดไฟ ดูทีวีหรือเล่นสมาร์ทโฟนในที่สว่าง และเมื่อใช้งานนานถึง 25 นาที ก็ควรพักสายตา 5 นาที หรือหากใช้งาน 30 นาที ก็ควรพัก 10 นาที หากมีอาการปวดตาและดื่มน้ำบ่อยๆ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับดวงตา นอกจากนี้การเล่นสมาร์ทโฟน หรือแท็บเล็ตเป็นเวลานานๆ ยังทำให้เราสายตาสั้น สายตาฝ้าฟาง และยังส่งผลเสียอื่นๆ ให้แก่ดวงตาเราอีกนะครับ
ตอนนี้นะครับน้อง Ninja รอเราอยู่แล้วไปติดตามกันในช่วง Ninja For Fun กันเลยครับ
Ninja For Fun สวัสดีครับ Ninja For Fun มาแล้วครับ บรรยากาศเช้าๆแบบนี้น่านอนต่อจริงๆเลยนะครับ วันนี้จาก็มีเคล็ดลับเกี่ยวกับการนอนของเจ้าตูบครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ วันนี้เรามีวิธีการเข้านอนแบบง่ายๆ และรวดเร็วมาฝากกันครับ แต่หลายคนคงดูกันไม่ทันนะครับ งั้นลองไปดูอีกครั้งครับ โอ้โห คิดได้ไงครับเนี่ย เก่งจังเลย ตอนนี้ก็หมดเวลาของ Ninja For Fun อีกแล้ว สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ครับสำหรับตอนนี้นะครับเวลาของรายการเราครอบครัวข่าวเด็กก็หมดลงแล้วครับ
แต่ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมดูน้องฟ้าใสนะคะ ว่าจะมีข้อคิดดีๆอะไรมาสะกิดใจพวกเราอีก
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลา 5:35 นะครับ
สำหรับวันนี้พวกเราสี่คนขอลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดี
บ๊ายบาย
ข้อคิดสะกิดใจ
สวัสดีค่ะ ข้อคิดสะกิดใจกับน้องฟ้าใสมาแล้วค่ะ วันนี้น้องฟ้าใสขอเสนอสุภาษิตคำว่า เดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัด หมายถึงการประพฤติปฏิบัติตนเอง ตามผู้ใหญ่ย่อมปลอดภัย ถ้าเราเชื่อฟังคำสอนหรือข้อแนะนำของผู้ใหญ่จะช่วยให้เรามีหลักในการใช้ชีวิตที่ดีนะคะ คิดดีทำดีชีวิตจะสดใสนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับน้องฟ้าใสในช่วง ข้อคิดสะกิดใจนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เปิดโลกรับข่าวสาร เติมเต็มจินตนาการ รู้ทันทุกเหตุการณ์